สวัสดีค่ะ กี้ค่ะ อรวรรณสุขสมบทค่ะ เป็นนักทัศนมาตรประจำร้านแว่นตา Diamond Eye ค่ะ วันนี้กี้ก็มีเกร็ดความรู้ค่ะในเรื่องของประเภทของเลนส์ค่ะ มาฝากทุกคนกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เลนส์ค่ะ เลนส์แว่นตาถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาสายตาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง หรือว่าสายตายาวตามวัยค่ะ การเลือกประเภทของเลนส์ค่ะ จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้ใช้เป็นหลักนะคะ แล้วมาดูกันที่เลนส์ประเภทแรกค่ะ เลนส์ชั้นเดียวหรือว่า Single Vision จะเป็นเลนส์ที่สามารถมองได้ในระยะเดียวค่ะ จะเป็นระยะไกล หรือว่าระยะอ่านหนังสือ หรือว่าในสายตาผู้สูงอายุค่ะ เช่นเลนส์อ่านหนังสือนะคะ ส่วนเลนส์ประเภทที่สองค่ะ จะเป็นชั้นหรือว่าเลนส์ bifocal ค่ะ เลนส์ชนิดนี้ค่ะจะมองได้สองระยะ จะเป็นระยะไกลกับระยะใกล้ค่ะ แต่เลนส์ชนิดนี้จะมีเส้นแบ่งของตัวเลนส์ค่ะ ที่ชัดเจน โดยที่ว่าจะเป็นการมองไกล ส่วนด้านล่างจะเป็นในโซนของการมองใกล้ค่ะ เลนส์ชนิดนี้ค่ะจะไม่ได้เป็นที่นิยมแล้วนะคะ เนื่องจากว่าว่าเวลาการเปลี่ยนปรับการมองจากมองใกล้มาเป็นมองไกลค่ะ หรือว่าจากมองไกลไปเป็นมองใกล้ ภาพมันจะไม่ชัด และว่าภาพมันจะไม่ต่อเนื่องกันค่ะ สำหรับตอนนี้ค่ะท่านที่ทำงานจะเป็นการทำงานหน้าคอมมากขึ้นค่ะ เลนส์ชนิดนี้จะไม่เหมาะกับการทำงานในหน้าคอมนะคะค่ะ แล้วก็เลนส์ประเภทสุดท้ายค่ะ จะเป็นเลนส์ progressive หรือว่าเลนส์หลายชั้นไร้รอยต่อค่ะ มีคุณสมบัติเพื่อแก้ไขปัญหาสายตาสำหรับผู้ที่มีสายตายาวตามวัยนะคะ หรือมีปัญหามองใกล้ไม่ชัดนะคะ ผู้ที่สวมใส่ค่ะจะมองเห็นได้คมชัดในทุกระยะนะคะ ทั้งระยะไกล ระยะกลาง และระยะใกล้ค่ะ เลนส์ progressive อะค่ะถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาสำหรับผู้ที่อยากมองในทุกระยะ แต่ว่าไม่อยากมีแว่นหลายอัน หรือว่าไม่อยากถอดแว่นเข้าถอดแว่นออกในการมองนะคะ ตอนนี้ค่ะตัว progressive ก็มีให้เลือกหลายแบบค่ะ หลายโครงสร้าง ซึ่งเทคโนโลยีตอนนี้ใช้ตัวเทคโนโลยี Freeform เทคโนโลยีค่ะ ที่สามารถออกแบบโครงสร้างให้เหมาะสมกับค่าสายตา แล้วก็สรีระการใช้งานของผู้ใช้ได้นะคะ วันนี้ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยสามารถถามมาใน inbox ได้เลยนะคะ หรือว่าใน ไลน์ ร้านแว่นตา Diamond Eye นะคะ ตอนนี้ค่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ให้ด้วยนะคะ หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะตอนนี้ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ